4519
ปกติเขาใช้หัวรถจักร
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดตัดราชปรารภนะครับ ขบวนที่กำลังจะมาคือขบวนโดยสารที่281กรุงเทพกบินทร์บุรี เจ้าหน้าที่เครื่องกั้นออกมาโบกสัญญาณขอให้หยุดครับธงแดง
ได้
เดินได้
วันนี้ก็มาดักขบวนรถจากไอ้น้ำ ขบวนท่องเที่ยวพิเศษนะครับอ้าววินฝ่าไปก่อนครับนี่ จุดนี้ครับ ไม่แผ่วเลย
ยังไม่มายังไม่มา
รถนั้นอยู่ไกลอยู่ครับ
อันนี้รถกระบิน
อ๋อ วันนี้ก็เอารถของพ่อมาวิ่ง รถไอ้น้ำ
ใช่
แปซิฟิก
ไม่ไปเอาข้าวกินอ่ะ
เรียบร้อยแล้วเฮีย
เอาไปเอายังเนี่ยนะเขาแจกอ่ะโอ้โหสุดยอดมาก
เดินผ่านมาตรงนั้นพอดีเลยครับ
จัดให้อย่าให้เสีย กินอิ่มแล้วจะได้นอนหลับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคนเดินข้ามครับ
หนาวด้วยนะ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับวันที่5 ธันวาคม 2567 ขบวนรถ
มาแล้วครับขบวนรถธรรมดาที่ 281 นะครับกรุงเทพปากไปทาง
ที่ 281นั้นก็จะสลับมาใช้รถดีเซลรางนะครับในวันหยุดแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะใช้หัวรถจักรดีเซลลาก
แจกข้าว
มาแล้วนะครับขบวนที่281ใช้ดีเซลลา สวย
เอา แกกะจะไม่มองเลยนะ กรุงเทพกบินทร์บุรี
มันถึงนี่ประมาณกี่โมงแล้วไปบอกเขา รถจากน้ำ
ขบวนต่อไปเป็นขบวนรถโดยสารที่388ครับรถเดินทางมาจากชุมทางฉะเชิงเทราเรามาดูเครื่องกั้นลงนะครับวันนี้เป็นวันหยุด นักขัตฤกษ์นะวันพ่อวันที่5 ธันวาคม รถไม่เยอะนะครับ
แต่เมื่อกี้เยอะมาก
รถไม่เยอะ แต่ก็ฝ่ากันเหมือนเดิมครับ <laughs> ขบวนรถนั้นเข้าจอดที่มักกะสันเรียบร้อย
ฮะ
ตอนนี้รถออกมาจากมักกะสันเรียบร้อย
เนี่ยเดี๋ยวรอเด็กอันนี้ไปแล้วก็มาเลย
ขบวนรถจากไอ้น้ำที่รอน่าจะรอสวนทางกับ388ที่ยมราชนะครับ
ควันขโมงเลยนะอินเดีย
โอ้โหปล่อยควันมาเลย
โอ้โห
เราอยู่กันที่จุดตัดราชปรารภนะครับ
ได้อินเตอร์จีหมายเลข 459
4519ว้าว
ตากล้องมืออาชีพมาก สวัสดีครับผมไปครับก็
ไปอ๋อน้องไปครับเราเจอกันอยู่ที่จุดตัดราชปรารภนะครับมาดักรถจากไอ้น้ำ
ไปครับ
อันนี้ของช่องไหนพี่ ผมจะได้กดไปติดตามมั่ง
มี FC มาอีกครับ รถไฟครับนายเบิร์ดครับ
โอเคครับพี่
Take Photo
Take Photo ถ่ายไปเรื่อยกับรถไฟกับนายเบิร์ด
อ๋อ เดี๋ยวผมเข้าไป follow ครับ
โอ้ FC พี่วินครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากก็สวัสดีครับ
ได้เลยครับผม
บ๊ายบาย
น้องไปจากดินแดงนะครับ
ครับ
เป็น FC รถจักรไอ้น้ำ FC รถไฟไทย มาเจอกันนี่ครับใส่เสื้อรถไฟด้วย รถประคองนะครับ รถกระติกน้ำ เอารถตู้ เอาเจ้าที่โบกให้ไปครับแหมเครื่องกั้นอยู่โน่นนะครับแต่รถมันล้ำมาครึ่งทางแล้ว เอามอไซค์ต่อครับ ลงข้างหนึ่งครับวันนี้ เอานี่มาครับอย่างเร็วโอ้โหเครื่องกั้นกำลังลงครับ เอา โอ้โห ชีวิตมันต้องมีลุ้นครับ
นี่ถอยไปอีกนะ นี่ ถอยไปอีก
เอาบอกถอยไม่ได้ครับพาโอ้โหมีเด็กด้วย
ป่าเลยนะอยู่
เอาคันเหลืองนี่ไปไหมไปครับไป
อะไร ตามหลังใช่ไหม
เป็นรถประคองครับได้หัวรถจาก GK พ่วง ถังบรรทุกน้ำยาเคมีสำหรับ เติมรถจากไอ้น้ำนะครับ
ไปฟังไปดีเอา พี่ โอเคดี จัดใจรถครับ
อ้าวคันนี้ครับไม่สนครับโอ้โห รถ ความปลอดภัยคืออะไรสะกดไม่เป็นครับ ไม่ใช่ธรรมะคืออะไรนะ ธรรมะคืออะไรไม่รู้ครับแต่นี่ความปลอดภัยคืออะไร มาแล้วนะครับรถประคอง ได้เป็นหัวรถจาก GEK ทำขบวนมา
คุณปู่นะทำรถประคองนะ
ผ่านช่วงชุมชนนะครับชุมชน
รถบรรทุกน้ำรถจากไอ้น้ำนะฮะ
ที่พักอาศัยริมทางรถไฟช่วงพญาไทราชปรารภ
เอาน้ำมาเติม ขวดนะ น้ำผสมสารเคมีพิเศษนะ
รถจากไอ้น้ำนั้นมาถึงชุมชนบุญร่วมไซแล้วนะครับ
4018นะครับทำอยู่นี้
หัวรถจาก GK 4018นึกว่าจะรอวิ่งตีคู่มากับรถจากไอ้น้ำนะแต่ว่ามาก่อน
อ้วน สวยงามเลยทีเดียว
เครื่องกั้นลงแล้วนะครับรถจากไอ้น้ำมาแล้ว
903นะ
ขบวนโดยสารที่903ลงครับลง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  โอ้โหต้องขี่มอไซค์ผ่านหน้ากันไปเลยครับ
มาแล้วนะครับรถจากไอ้น้ำนะฮะ ขบวนที่
ผ่านชุมชน
903วันนี้วันพ่อนะครับ
ริมทางรถไฟนะครับระหว่างพญาไทกับราชปรารภ
เดี๋ยวรอหน้าเสร็จแล้วจะล้อซ้ายนี่นะตรงไปนู่นสถานีมักกะสัน
รถกำลังมานะฮะ ส่งเสียงหวีดมาแล้วครับ แหมสภาพมันจะดูรกหูรกตาหน่อยนะครับข้างทางแล้วก็กลางทางที่เห็นอยู่ โอ้โห
ตรงนี้มาแรง มาแล้วนะครับ
มาแล้วครับลุงตัวรถจากไอ้น้ำนะฮะไป ชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ
เรามาอยู่ที่ประตู2มักกะสัน
พี่กำลังแซวอยู่เลย
มึงบอกดูควันดิ ควันยังเยอะบอกอะ
ค่อยๆเคลื่อนตัวออกมานะครับขบวนโดยสารพิเศษท่องเที่ยวด้วยรถจักรไอน้ำขบวนที่903
สวัสดีครับ ตามนู่นเลยไป ผ่านนี่ไปนู่นเลย
ขับตามนะครับขับตาม ขับตามเลยนะครับ ผ่านจุดตัดอโศกนะครับ
ตามไหม
เราตามมาถึงที่ป้ายหยุดรถสุขุมวิท 71 ครับ เครื่องกั้นลงแล้ว
อันนี้เดี๋ยวตามไปว่ามาก็ทัน
แต่ก็รถฝ่าเป็นไปมานะครับ หัวรถจากไอ้น้ำนั้นน่าจะมาแล้วนะครับ
ดูรถจากไอ้น้ำก่อนก็ได้ครับ รถจากไอ้น้ำ
รถ ที่ผ่านไปมานะครับมองไม่เห็นรถเขาก็ข้ามกันไปเลย
ใส่รู้ใส่เรา พนักงานก็กั้น เดี๋ยววิ่งตามมาจังหวะรถมา
รถโผล่มาแล้วนะครับ ข้ามคลองแสนแสบมา
เจรถอะไร โอ้มันเลยไม่ดูจังหวะ มุมนี้ไม่ได้ ถนน นี่มาต่อยแล้วเราตัดตรงนู้นเลย ขึ้นเนินสวย
ต้องการมาปะล่ะ
เข้าหัวหมากนะครับ คนเต็มเลยนะครับออกมารอรถจากในน้ำที่หัวหมาก ขบวนรถจอดรอที่หัวหมากอยู่นะครับ เราก็ตามมาตั้งแต่มักกะสันจนถึงหัวหมากฮะไม่เคยมาถ่ายที่นี่เลย ปกติก็จะเลยตรงนี้ไปก็นู่นหัวตะเข้เลยครับไม่มาเลยแถวนี้ รถยังจอด คนในน้ำ คนนี้เยอะครับที่นี่ พอๆกับบางซื่อเลย เสียงเครื่องกั้นลงแล้วนะครับ ย้ายมาฝั่งตรงข้ามนะเผื่อได้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาด้วย วิ่งเสียหอบเลยครับ ลุ้นในสายสีเหลืองมานะครับแต่ไม่มาครับ
ยืนแล้วปิดเลย มาแล้วครับ
ก็จบการติดตามเพียงเท่านี้นะฮะแล้วครับสายสีเหลืองครับรถไฟ สาย รถไอ้น้ำผ่านไปก่อนนะ เรารอรถประคองนะฮะ ใช้หัวรถจาก GK บรรทุก ถังน้ำยาเคมีพิเศษสำหรับ เติมรถจักรไอน้ำครับ
เฮ้ย
เสียง
นี่
สัญญาณเครื่องการดังขึ้นนะครับขบวนรถประคองแล้วก็ขบวนที่278 ก็จะมา
เฮ้ยสายสีเหลืองฝั่งนี้ไม่มาว่ะ เฮ้ย ขยับไม่มีนี่หรอ
โอ้ยหันหลังกลับมาสายสีเหลืองมาแล้ว ไม่ทันกับ รถประคองนะครับ
ปล่อยมาช้าเกิน อีกนานแล้วกันนี้ ก็อยู่นั่นแหละใช่อยู่
รถประคองหัวรถจาก GK ครับทำขบวนออกมาแล้ว จากสถานีหัวหมาก
รถ กระติกน้ำนะ
ขบวน278กบินทร์บุรี กรุงเทพ กำลังจะผ่าน เข้าสถานีหัวหมาก คนเดินข้ามแบบสบายใจ เอาวิ่ง เอา มาแล้วนะครับ 34151เข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหัวหมาก ปลายทางกรุงเทพหัวลำโพง